มาแล้วครับหมัดใหม่โอ้โห โคตรสวยหมัดใหม่จะหมดกี่เพชรไปดูกันครับกดไลค์แล้วไปรับชมกันเลยครั้งแรกฟรีนะลุยแบบ30ครั้งกันเลยอย่าให้เสียเวลาไป โอ้โหมาแล้วว่ะครั้งแรกลดราคา89เพชรครับหุ้ย มานะมานะโอเค อุ้ยแต่แปลกนะรอบนี้ครั้งแรกไม่มาว่ะ ไปกันต่อครับผม การันตี100รอบโอ้โหผมว่าการันตีแน่เลยว่ะ โอ้โห เดี๋ยว80การันตี ผมว่าการันตีมาแน่ว่ะคอนโด เฮ้ย เกลือนะเนี่ย เฮ้ย อีก50ครั้งการันตีโอเคไม่การันตีไม่การันตีตกใจหมดนึกว่าจะการันตีซะละ ไปครับผมเรียบร้อย ปึ๊บ ปึ๊บ ขออนุญาตรัวเลยไป ไป เฮ้ยเกลือยังวะเฮ้ย เฮ้ย การันตีนี่อีก70รอบโอ้โหผมว่าโดนการันตีแน่เลยวะ โอ้โหมาแล้ว มาดีขออนุญาตรับเลยนี่ เฮ้ย ดูดิ โคตรสวย หมดไปทั้งหมด 1,907 เพชรคนดูหมดเท่าไหร่คอมเมนต์บอกกันหน่อย โอ้ยเอฟเฟกต์ต่อยโคตรเท่ นี่ไปละเดี๋ยวไปต่อยแม่งก่อนนะเว้ย นี่มีตัวมามีตัวมาข้างล่างเนี่ย กดผีละ มันโดนกัดขอเองขอเองเองเองสวยดาวเอ้าโดนล้าเฉย <laughs> โดนล้าเฉย ไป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 กันต่อมีมุมอีกตัวนึงอ่ะ ไปเว้ย นี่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  สวยเราต้องทิ้งดาบนี่หว่าลืม เราต้องทิ้งดาบเราต้องทิ้งดาบ อยู่ไหน เฮ้ยตัวนี้ปล่อยได้ป้าตัวเดียวเองเดี๋ยวเอาเองเดี๋ยวปืนพกอ่ะเดี๋ยวเอาเองเดี๋ยวเอาเอง มาดิ มาดิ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 ฮู้ฮู้มีเอฟเฟกต์ต่อยด้วยก็มาดิวะโอ้ต่อยไม่ได้แน่ว่ะด่านเนี้ยเอาปืนก่อนแล้วกัน เฮ้ยโอ้มันต่อยไม่ได้มันกระโดดอ่ะมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โอ้โห โอ้เจอด่านนี้เฉยรั่วเลย ระวังนะน้องเหลือสวยมาดิ ตัวเดียวตัวเดียวสองตัวตัวเดียวตัวเดียว มาดิวะ มาดิวะ มาดิวะน้องเอามัน เอามันเอาอีกตัวอยู่ไหนวะช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน นี่ไงนี่ไงมันช่วยเพื่อนอยู่ มาดิเก็บสี่ ไปน้องลุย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  อยู่ข้างบนหรือเปล่า นี่ไงตัวเดียว เฮ้ยตัวนี้ปล่อยได้ป้าเดี๋ยวกดผีใส่ละกดแมงมุมละ ล่วงล่วงล่วงเอ้าดาวโดนไหนวะ ชุบหน่อยชุบหน่อยปิดบอลดิ้งหน่อย โอ้โดนข้างหลังยิงว่ะ มันยิงทะลุไอ้บอลอ่ะเมื่อกี้เอ้าเกมไอ้บ้าเอ้ย ดูดิมันยิงทะลุไอ้บอลคอนโด อะไรวะ มาดิ
ขอบคุณนะ
เอ้ามันตกตายว่ะต่อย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 
First blood.
เอ้ามันมา2-3ตัวเลยน้องโอ้ย
ขอบคุณนะ
มาเยอะมาก
Double kill.
นิดเดียวโอ้โหนิดเดียวเกือบแล้ว
Triple kill.
ดาว ดาวอุ้ยไม่ตายต่อยไม่เข้าหัวเลยโอ้โห โดนว่ะไอ้เฮ้ย มันแรงสูงกันอ่ะไอ้เฮ้ยสู้ยากว่ะ
Double kill.
ไปตรงนั้น ศัตรูอยู่นี่
มันจะตายมันจะตายตัวนึง
ขอบคุณนะ
ตรงม้าส้มอ่ะ เอาป่ะสวย
First blood.
เจาะเจาะเจาะ เอาป่ะสวยมาดิ ตรงไหนวะข้าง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  เฮ้ยมาดิวัดเจ้โดนแมงมุมกูต่อยแน่เจ้ เอ้ามันลงว่ะ ฮ่ามาดิ โดนกู ตัวท้ายอยู่ไหนตัวท้ายอยู่ไหน
Triple kill.
มาดิไหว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  อุ้ยมาช่วยหน่อยว่ะ เต็มเลย อุ้ยดาว
นะ
โอ้เต็มเลยระวังนะเว้ยยิงมัน อ๋อ
ศัตรูอยู่นี่
ตัวเดียวตัวเดียวข้างบนข้างบนข้างบนตัวเดียวมาละยิง สู้ๆน้องตัวเดียวเว้ย มาดิ มาดิวู้ฮู้ชนะให้เพื่อนแบกเฉยไปน้องออกไปเลยเดี๋ยวพี่กดแมงมุมให้
Triple kill.
ไปตรงนั้น
เอ้าแมงเอ้ย ใส่เพื่อนเราก่อนเลยว่ะ
First blood.
ลงหนึ่ง
คิวคูลดาวอยู่
มีอีกอุ้ยลงสองในทีมกู เอามันฟันมันน้องฟันมันเออตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวมันจิ้วเพื่อนมันจิ้วเพื่อนเอาเร็วเลย มันหลุดป่าวะเอามันเอามันเอามันน้องเออมาดิหลุดหรอหลุดหรอมาดิวะเอ็งเล่นเชิงรอเลยเดี๋ยวหาที่ไปต่อยเอาให้
Triple kill.
เดี๋ยวหาที่ตุ๋ยให้
พบศัตรูแล้ว
ล่วงหนึ่ง
นะ
มาดิวะ มาดิวะมาดิวะ
First blood.
มาแล้วปล่อยมุมแล้วมาแล้วเออสวยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าตัวนี้ตัวนี้
พบศัตรูแล้ว
มันขึ้นข้างบนแน่เลยว่ะโอ้ยนี่อยู่ในรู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 
ช่วยด้วย
มาอยู่มาอยู่ โอ้ยเยอะมาช่วยหน่อย ดาวดาวอีกตัวเดียว ตัวเดียวเอากดผิดกดผิดสวยมาดิ ไปกดปืนเฉยอ่ะมาดิวะเห็นเราละข้างล่างก็มีตัวนึง
ไปตรงนั้น
ตรงนี้ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง เต็มเลยช่วยหน่อย ดาวหนึ่ง
First blood.
ดาวสองมาดิ นี่200 ดาวนะเว้ยโดนกูไปดิ มาแล้วเต็มเลย ข้างหน้าเลย3ตัวเลย แมงมุมไม่กัดวะ แมงมุมกัดแล้วอุ้ยเยอะเยอะเยอะอุ้ยโดนว่ะเอามันเอามันเอามันโอ้โหเชี่ยกูโดนเยอะ เยอะจัดแม่งตั้งให้บอลไม่ทันนะ อุ้ยระวังสวยน้อง2 1 2 1ไป มาแล้วโอ้โห
Kill. Blood.
ทีนี้ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าน่ะ มี โอ้ยโดนโดนโดนมันตัวแมงมุมโดนแมงมุมน้องโดนแมงมุมโอ้โหกูโดนนี่เฉยแมงมุมไปละ โดนแน่แน่โดนแน่โดนแมงมุมกัดแล้ว กัดใครวะ อุ้ยกัดใครไม่รู้อุ้ยโดนผู้ชายยิงโอ้โห มาดิสวยน้อง มัน มาดิ ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว เดียวน้องสวยอีกตัวเดียว1 1 1 1
พบศัตรูแล้ว
Double kill.
ใส่มันน้องใส่มัน มาดิ เรียบร้อยก็มาดิวะ โอเคครับผู้ดูคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะเพราะว่าทำยากมากมันเจอ200ดาวอ่ะแต่ก็ได้ตั้ง5คิวเลยนะกดไลค์ให้ด้วยเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย